ชวบแฮปแฮปสวัสดีสวีดัตยามเย็นเพื่อนๆ โอ้โหบอกเลยวันนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง แก๊งแฟนฉัน สู้ๆโลก นี่ฮะ โอ้โห เราจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยใช่ไหม เคยดูปะ <laughs> วันนี้สถานที่ตั้งเราไหนครับคุณบี
ค่ะ อยู่โรงเรียนใกล้โรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะคะพระราม2เองค่ะ
โอเค วันนี้นะฮะเพื่อนๆครับสิ้นสุดการรอคอยนะ คันนี้รุ่นนี้บอกเลยว่า FC เนี่ยชอบมากๆนะครับ วันนี้นะครับเรามีเป็น Toyota นะครับ Camry ปี 2012 นะฮะ Auto รถเดิมสีเดิมเล่มเดิมเครื่องเดิม คันนี้เป็นอดีตนะครับ รถผู้บริหารของธนาคารธนชาติลำดับที่ 1 เงินสดเลยจ้ะนะครับ นี่ฮะ สวยมากๆนะ บอกเลยไม่ถึง 300,000 นะฮะ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง สีริ้วรอยไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยกันเลยทีเดียวเชียว ลืมบอกไปนะฮะ เจ้าของใจดีนะครับ ให้ยางมาอีกชุดหนึ่งนะฮะ พี่พีเนี่ยแถมไปด้วยเลย ไม่กักไม่เก็บด้วยนะครับ FC เนี่ยนะครับสำหรับพีพีเนี่ยนะครับ ให้เลยให้หมดเลยนะครับอ่ะดูท้ายก่อนนะครับ สีสันสวยงามนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ แล้วก็พวกอย่างแผ่นเพจนะครับ โลโก้มีกล้องหลังด้วยนะ เนี่ยคิ้วโค้งเนี่ยไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะ เนี่ยโลโก้นะครับ 2.0G เพื่อนๆ เครื่อง 2,000 นะฮะ ประหยัดน้ำมันด้วย รูปทรงเนี่ยโฉบเฉี่ยวจริงๆนะครับ โฉมนี้ตอนนี้ราคาเนี่ยถอยลงมาเยอะแล้ว จับต้องได้เพื่อนๆนะครับ โฉมที่พี่พีมาเนี่ยบอกเลยว่าขายไม่เกิน 2,000 นะครับ มาวัน 2 วันเนี่ยเกลี้ยงละ ดูเลยครับ ดูอีกทีหนึ่งฮะเพื่อนๆ อะไรครับเนี่ย มาดูภายในดีกว่านะครับ วันนี้พ่อบ้านนะ เด็กๆหยุดนะครับ เราให้ไปเลือกตั้งกัน ก็เลยต้องรบกวนคุณบี <laughs> มาช่วยหน่อยนะฮะขอกุญแจรถหน่อย กุญแจรถอยู่ไหนเอ่ย วันนี้ก็ ครับผู้ช่วย creator จำเป็นนะครับ กุญแจรีโมทเนี่ยใช้งานได้ปกตินะฮะปึ๊บ รถติดชึ่งเงียบมากๆนะครับ เริ่มต้นมาจากแผงประตูก่อนนะฮะ ลายไม้นะ central lock นะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ นี่คู่หน้าปรับได้นะครับ แล้วก็นี่ฮะพนักพิงได้หมดเลยนะครับ สวยนะเพื่อนๆเนี่ยฮะพวงมาลัยก็เป็น ABS Airbag คู่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น multifunction ด้วยนะครับ เรือนไมล์สวยงามนะ แล้วก็ front กลางเนี่ยก็สวยด้วยแอร์เป็นดิจิตอลนะครับ คันนี้บอกเลยมากี่ทีก็หมดนะคุณบีเนาะ
ใช่
เอาไปดูฝั่งนู้นกัน แผงประตูข้างนะครับ สวยสะอาดไฟสองเท้าใช้ได้ลายไม้นะครับกระจกไฟฟ้านี่ฮะใช้ได้หมดปืดปาร์ตนะครับ ABS นะครับ แล้วก็เป็น Airbag อย่างที่บอกไว้ Airbag คู่เลยนะฮะ แล้วก็ front กลาง แอร์ดิจิตอลนะครับ พวกเนี้ยนะครับปุ่มใส่เข้าของเนี่ยนะครับ ยังไม่หักยังไม่ร้าวยังไม่ล้าวด้วยนะเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะฮะ นี่ครับ นี่แคมรี่ไฟสองแผนที่ใช้ได้ไหมคุณบีกดดูนิดนึง โอเค ปิดเลยครับ เปิดซ้ายขวาได้ใช่ไหม ไม่ แล้วก็อีกข้างหนึ่งฮะ โอเคกดออกเลยครับ แหมวันนี้ก็เป็นผู้ช่วยจำเป็นจริงๆนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับผ้าหลังคาก็สวยงามนะเอามาดูแถวที่2กันนะครับ แผงเข้าประตูเรียบร้อยนะ รายไม้เนี่ยนะครับสวยเบาะคู่หน้าด้านหลังก็ไม่มีขาดเบาะแถวหลังก็ สวยอ่ะเพื่อนๆ
แทบไม่ได้นั่ง
นะครับพนักแขนนะดึงได้ไหม ดูให้หน่อยฮะเล็บหลุดไหมเนี่ย โอ้โหแน่นจัดเพื่อนๆเอาลงเลยฮะ
นี่ค่ะลายไม้สวยงาม
นี่ฮะ อ่ะเปิดหน่อย
ชุด
อ๋อวางแก้วน้ำได้นะครับโอเคปิดเลย
รถผู้บริหารเหมาะจริงๆ
สุดยอดนะอ่ะเดี๋ยวขอดูม่านไฟฟ้าสักนิดนึงคุณบีนะครับม่านไฟฟ้าเรากดตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนไปม่านไฟฟ้าแป๊บนึงฮะดูแอร์หลังก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนี่แอร์หลังก็สวยงามนะตรงไหนฮะ
นี่ค่ะ
ตรงนี้นะอ่ะแป๊บนึงฮะ โอเคกดลงเลยฮะ ปึ๊บเฮ้ยเจ๋งอ่ะกดขึ้นเลย ใช้งานได้ปกตินะฮะเปิดท้ายผมดูนิดนึงคุณบี เดี๋ยวมาดูท้ายกัน ท้ายก็สวยแล้วเพื่อนๆ นะครับนี่ฮะมุมเนี่ยเดิมเลยนะครับซ้ายขวานะครับแล้วก็ห้องโดยสารเนี่ยด้านหลังที่เก็บของก็กว้างออกไปที่ห้องโดยสารขอโทษที่ช่อง ห้องเก็บของนะครับก็ยังกว้างขวางนะครับมีแผ่นรองให้ด้วยผมเปิดเลยก็ได้คุณบีเดี๋ยวมือจะเลอะเปล่าๆมีพรมนะฮะเราพอเราดึงพรมขึ้นตรงนี้นะครับ ก็จะมาเจอพวกเนี้ยนะฮะแล้วก็จะเปิดอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ยางอะไหล่เห็นไหม กูเดิมอ่ะทำไมข้างมือยังอยู่ครบเนาะ อ่ะไปห้องเครื่องกันนะฮะสุดท้ายแล้วแหมรบกวนคุณบีเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับมาช่วยรีวิว นะครับอ้าวลืมบอกไปนะครับเห็นบอกว่าเมื่อกี้มี book service ด้วยคุณบี
ใช่ค่ะนี่แล้วเป็นประกันด้วยนะ
ใช่ไหมฮะ ขอดูสักนิดนึง
นี่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัว book service
อ๋อ book service
ค่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวดูให้ทีหนึ่ง
ได้แล้วก็มีประกันให้ด้วย
ประกันเนี่ยเดี๋ยวคุณบีเช็คให้หน่อยนะครับว่ายังเหลือไหมแล้วเป็นชั้นไหนอะไรอย่างไรนะฮะอ้าวเล่มทะเบียนถือมาพอดี
ใช่ค่ะ
เล่มทะเบียนอ่ะเห็นถือมาด้วยนะครับเราเปิดแค่ข้างหน้าพอเนาะเพราะว่ามันเป็น PDPA นะครับแต่เห็นว่าลำดับที่1เป็นนานาชาติถูกไหมฮะแล้วก็ไม่มีจากไฟแนนซ์เลย โอเคมา แม่เอาไปไหนแล้วครับขอเก็บประกันด้วยใจเย็นนะแหมมือใหม่จริงๆฮะอ่ะเปิดฝากระโปรงสักนิดนึง ภาษีเนี่ย2569นะครับยังไม่ขาดเลยอู้พฤศจิเลยอ่ะปลายปีเลยคุณบี ถ้าจะปี13เลยเนาะ โช้คอัพใช้ได้นะครับเครื่องยนต์ก็ถือว่า สะอาดสะอ้านนะครับสติกเกอร์เดิมเลยไฟหน้านะครับ คันหน้าเดิมหม้อน้ำเดิมนะครับเนี่ยไฟหน้าอยู่ครบเลยนะครับสติกเกอร์เดิมนะครับยังไม่มีเปลี่ยนซอกในมุมในเดิมนะครับฝาเครื่องสะอาด โอเคเนาะสติกเกอร์นะครับพวกเนี้ยก็ยังเดิมๆอยู่เลย นะฮะ ผมอะเอามาแบบนี้เลยจากโชว์รูมเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ
ยังไม่ได้ทำเลย
ไม่น่าเชื่อเนาะ
สดๆใหม่ๆ
รถยังสะอาดขนาดนี้นะอ้าวพ่อบ้าน โอ้โหมาพอดีเลยนะครับไปทำกุญแจมาใช่ไหมรบกวนที่นึงขับไปหน่อยแล้วกัน <laughs> ขอบคุณคุณบีด้วยนะครับมีน้ำไฟ FC หน่อยไหม
ค่ะก็ชอบสนใจยังไงก็ติดต่อทักมาได้เลยนะคะคันนี้ไปไวแน่นอน
ครับผมโอเคพ่อบ้านครับรบกวนขับรถพี่สักนิดนึงฮะแม่มาพอดี มาดูพร้อมกันเพื่อนๆอุ้ยสวยนะเนี่ยอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะกับ Toyota เพื่อนๆ Camry นะฮะ 2.0G นะครับปี 2012 นะฮะปลายปีนะฮะพฤศจิจะปี 13 มาด้วย นะครับกล้องมองหลังด้วยเบาะหนังสวยสะอาดด้วยนะครับรถเดิมสีเดิมเล่มทะเบียนเดิมเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะจ๊ะ มาแล้วครับแม่คุณบีดูสิ นี่สมกับเป็นผู้บริหารจริงๆนะรถเนาะ ดูสิฮะไม่เอาหน้าเข้าด้วยแน่นอนไหม นี่เป็นคนเตรียมพร้อมมากนะพ่อบ้าน
พรุ่งนี้น่าจะขายได้เลย
นี่ครับ จริงๆฮะที่ไม่ได้ขึ้นหน้าร้านเพราะว่าสภาพนี้ผมดูแล้วถ้าลงไปน่าจะ1 วันเนาะ สวยฮะดูสิ พอแล้วฮะ คันนี้นะครับ เท่าไหร่เดียวคุณบี
ค่ะคันนี้นะคะรับไปที่ราคา 299,000 บาทค่ะ
ตุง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 ออกรถ
ออกรถ 1,000 บาทได้ทุกอาชีพเลยค่ะ
แล้วก็ได้ทุกอาชีพเลยนะฮะเอาฝากไว้ด้วยนะครับมีอะไรฝาก FC หน่อยไหมฮะ
ก็รถสวยรถดีต้องที่ PP Auto Car นะคะ
ขอบคุณนะครับผมแล้วก็อีกนิดนึงนะเพื่อนๆนะเราเปิดนะครับด้านหลังนะครับโซนรถบ้านฝากขายนะฮะแค่เปลี่ยนที่จอดรถก็ได้รับเงินสดแล้วนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกันมากๆเลยนะครับชื่อช่อง PP Auto Car Channel ในช่อง YouTube นะฮะเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับเราจะได้นำรถสวยๆที่ถูกเนี่ยมาฝาก FC กันนะฮะเรามีรถให้เลือกนะครับมากกว่า 80 คันเพื่อนๆนะครับมาเลือกมาลองขับดูได้เลยนะครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ